เริ่มแล้วนะคะโรงรับจำนำกทมลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รู้ก่อนปังกว่ากับเซลเฮียเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องก็คือผู้ว่าชัชชาติเขาอยากจะช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาค่าใช้จ่ายของประชาชนทำให้ทางโรงรับจำนำกทมมีโครงการจ่ายปุ๊บลดปั๊บ โดยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำใหม่ หรือผู้ที่มาทำธุรกรรมอื่นๆ เช่นส่งดอกเบี้ยผ่อนเพิ่มยอดจำนำหรือไถ่ถอนตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ยาวไปจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายนปีนี้ในวงเงินต้น ห้าพันหนึ่ง บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ให้จ่ายดอกเบี้ยในอัตราพิเศษเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ซึ่งโดยปกติแล้วอัตราดอกเบี้ยของโรงรับจำนำกทมมี สาม อัตราด้วยกัน เงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เงินต้น ห้าพันหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และเงินต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถือว่าโครงการจ่ายปุ๊บลดปั๊บดอกเบี้ยถูกมาก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาโรงรับจำนำดอกเบี้ยถูกๆ ไปเลย สถานธนานุบาล หรือโรงรับจำนำกทม มี ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วกรุงเทพ